สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มายามลอกกบเนาะพี่น้อง ดักกบไว้มื้อนี้ พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง ยามนำกันพี่น้อง ดักลอกกบไว้พี่น้องเอ้ย หกเจ็ดอัน โอ้ย คือบ่พี่น้อง โอ้ย พี่น้อง คือได้อยู่พี่น้อง โอ้ ตัวหนึ่งเนาะพี่น้อง ไซส์ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ย ไซส์ใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ย ไป แต้มแรกครับพี่น้อง แต้มแรก แต้มแรก หมาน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  คือบ่พี่น้อง โอ้ย อยู่คือเก่าพี่น้อง แต้มเดียวพี่น้อง แต้มแรกเนาะ ไปพี่น้อง โอ้ย พระอาทิตย์กำลังขึ้นพี่น้อง อากาศยามเช้า หมอกลงพี่น้อง หน้าหนาว ลองฤดูกาลนี้สิเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ย อันหนึ่งก็ขาดออกได้พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งกันต่อไปเลยพี่น้อง นู่นเนาะพี่น้อง โอ้ย คือบ่เนี่ย โอ้ย ปลาหมอดิ้นเดี่ยวๆ อยู่พี่น้องเอ้ย คือว่า บ่คือ อันนี้ เงียบจ้อยเลย พี่น้องเอ้ย จะคือเก่าเนาะ เหยื่อปลาหมอเนาะพี่น้อง ใส่เหยื่อปลาหมอ ไป พี่น้องไปเบิ่งอันต่อไปพี่น้องเอ้ย นี่เนาะพี่น้อง โอ้ นี่อันนึงพี่น้อง มันออกได้นี่ มันขาดเนาะพี่น้องนี่ นี่ เข้าไปกินเหยื่อออกได้เลยนี่ รูแค่นี้ก็ออกได้เด้นี่ รูแค่นี้ นี่ ไป ไปเบิ่งอันใหม่ต่อไป ไปเนาะพี่น้อง โอ้ ไป อันนี้เป็นทางดินทรายพี่น้องเอ้ย ก็เป็นทางดินทรายเนาะ ไป ขออนุญาตขับรถไปเบิ่งอีกหลังต่อไปเนาะ เอาดักไว้ ดักไว้จักบ่ฮอด 10 อันดอกพี่น้องเอ้ย หน้านี่ก็บ่รู้ว่ากบบ่ลง ถ้ากบลงก็ถืกทุกอันแล้วเนี่ย กบลงก็เข้าทุกอันเลยแหละ หมายนี่นะ ปีที่แล้วเนาะ หมายนี่ปีที่แล้วมาใส่เนาะ ถืกทุกอันเลยเนาะ ไป เอา ดักกบครับ ไปพี่น้อง ขออนุญาตขับรถก่อน โอ้ย ทางยาก มือหนึ่งถือกล้องแล้วพี่น้อง โทรศัพท์ ไปขับรถก่อน ไปครับ เบิ่งหมายนี่ต่อไปกันเนาะ อากาศแดดเริ่มออกแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งหมายนี่ต่อกัน ต่อไปเนาะ หมายนี่เนาะ คือว่าใส่ไปหลังเดียว โอ้ย นู่นพี่น้อง ไปไป ส่งเงียบๆ เนาะ ไปเบิ่งทางพุ้นก่อน ไปเบิ่งของกันพี่น้อง เปิดออกมาคือเก่า โอ้ย อยู่คือเก่าเนาะ สงสัยบ่มีกบวะ อยู่คือเก่าแบบนี้แสดงว่าบ่มีกบ อันนี้ก็เฮ็ดเองเนาะ หาตาข่ายมาสานเอง ไป เบิ่งหลังต่อไป เฮ็ดน้ำค้างเนาะ ฝนตกน้ำค้างเอ้ย บ่แม่นฝนตกดอก หน้าหนาวน้ำค้างมันลง <laughs> หลังนี้จมๆ โอ้ บ่คือดอก นั่น ปลาดิ้นแดวๆ อยู่ ปลาหมอดิ้นแดวๆ อยู่เนาะ บ่คือดอกเนาะ หลังนี้ก็บ่เข้า มันก็คือเก่าเนาะ หลังนี้ก็ได้ ไป พอได้ป่น โอ้ย กบก็บ่ลงหนอง พอได้ป่นว่าซั่นพี่น้อง ได้ป่นบ่เนี่ย กบบ่พอได้ป่นดอก ได้อยู่ ป่นได้ถ้วยน้อยตัวหนึ่ง กบตัวหนึ่งป่นได้ถ้วยน้อยอยู่ หมายก็สวยนะพี่น้อง หมายแบบนี้ เป็นตามีกบเลย หมายแบบนี้พู้นนะ หมายก็สวยนะ โอ้ย หมายก็สวย แต่กบบ่ลงเว้ย เบิ่งนี่ อยู่คือเก่าแล้ว หมายสวยเด้พี่น้องเอ้ย เจอละหมาย พี่น้อง มารวมแต้ม แต้มออกก็ โอ้ มื้อนี้ได้อันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกอันพี่น้อง อันหนึ่งมันออกได้เนาะ นี่ อันหนึ่งมันออกได้เนาะ มันออกทางนี้เด้ เขาไปกินเหยื่อว่าอยู่ นั่นออกเบิด ออกได้ ได้ตัวหนึ่งเนาะ โอ้ ตัวนี้เนาะ ใหญ่อยู่นี่ ดำปึ๊ดเลยพี่น้องเนาะ ใกล้ๆ ตัวใหญ่อยู่เนาะ ได้แต้มเนาะ สะสมแต้ม ได้แต้มหนึ่ง กบนานี่มันยังบ่ลงปานดีหรอก ไปพี่น้อง โอเค ลาแล้วครับ ครับ ไปพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยพี่น้องเอ้ย ครับ ไป ปึ๊บ